เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนกันอีกแล้วนะครับและในคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเป็นการอัปเดต patch ใหม่นะครับพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการอัปเดตใหม่กันแล้วนะเป็นไงพร้อมหรือยังนะครับกับการอัปเดตใหม่ที่มีการปรับสมดุลใหม่ยิ่งขึ้นเรียกได้ว่าเป็นการปรับสมดุลครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับทั้งตัวละครเอ่ยทั้งปืนเอ่ยอัปเดตปืนมาใหม่อัปเดตตัวละครมาใหม่โอ้โหเยอะมากๆเลยทั้งตัวโครโนเนี่ยโดน nerf ด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็อัปเดตปืนอะไรโหอย่างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวก็มารอติดตามกันต่อไปนะครับว่าเขาจะมีอะไรอัปเดตมาบ้างเดี๋ยวน่าจะมี notepad เกี่ยวกับอัปเดตเข้ามานะครับนะเดี๋ยวก็วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเป็นการอัปเดต Lucky Royale ใหม่ก็คือเป็นตู้โกรอยัลนั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งดูแล้วเนี่ยจะอัปเดตในอีก3วันนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยอัปเดต patch เนี่ยจะอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่เวลา 11 โมงเป็นต้นไปเลยนะครับ11 โมงน่าจะแบบเปิดประมาณ1ทุ่มนะคุณผู้ชมครับ <laughs> ก็แบบอดเล่นยาวๆกันไปเลยนะครับพรุ่งนี้วันที่14นะครับมีการอัปเดต patch ใหม่นะครับก็ตอนนี้ก็สามารถไปเล่นกันได้เก็บ rank กันได้นะครับพรุ่งนี้ก็มีการอัปเดตแล้วนะครับทีนี้ก็คือจะมีตู้โกรอยัลอัปเดตมาใหม่เช่นกันนะครับคุณผู้ชมในวันอีก3วันนะก็คืออัปเดตมาทีหลังเนาะแต่ว่าหลายๆคนก็คงอยากรู้แล้วแหละว่าตู้โกรอยัลเนี่ยมันจะอัปเดตเป็นชุดอะไรนะครับหลายๆคนก็น่าจะอยากรู้นะครับนั่นก็คือจะเป็นชุดสปานั่นเองนะคุณผู้ชมครับนี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นชุดสปาตัวนี้เลยนะครับนี่เป็นสปาวันหยุดนั่นเองนะครับเป็นไงคุณผู้ชมก็คือตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นชุดผู้หญิงนี่แหละที่จะเข้าไทยนะครับคุณผู้ชมนี้ก็คือน่าจะเป็นชุดนี้แน่นอนเลยนะครับที่อัปเดตมาในตู้โกรอยัลหน้านะครับเขาก็ยืนยันมาแล้วนะครับของอินเดียก็เช่นกันนะครับของอินเดียเขาจะแบบแปลกหน่อยนะครับก็คือเอาไปอยู่ในโทเค็น FF นั่นเองนะครับซึ่งโทเค็น FF ของเราเนี่ยปัจจุบันมันเป็นอะไรเอ่ยนะไหนนะคุณผู้ชมเซิร์ฟไทยก็ไม่น่าจะใช่หรอกนะ <laughs> รู้สึกว่าชุดนี้เนี่ยมันอยู่ยงคงกระพันนานเหลือเกินนะครับไม่เปลี่ยนใหม่สักทีนะครับแต่ว่าเซิร์ฟนอกก็คือเขาแบบเอามาให้แลกนะครับคุณผู้ชมชุดสปาเนี่ยของอินเดียนะครับก็คือจะเป็นชุดสปานั่นเองนะครับทีนี้ของเซิร์ฟไทยก็น่าจะเข้ามาในตู้โกรอยัลนั่นเองนะครับสำหรับชุดสปาตัวนั้นนะครับ ก็น่าจะมาประมาณนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนอกจากเซิร์ฟไทยจะไม่เหมือนชาวบ้านนะครับก็คือจะเป็นชุดนั้นแน่นอนนะครับเซิร์ฟชาวบ้านเขาเนี่ยจะเป็นชุดสปาแน่นอนเลยนะครับแต่เราก็ต้องลุ้นกันอีกทีนะครับว่าเซิร์ฟไทยจะเป็นยังไงนะครับแต่ผมว่าน่าจะใช่แหละเพราะว่าเขาสลับชายหญิงชายหญิงนะครับครั้งนี้ก็เป็นชุดชายแล้วครั้งหน้าก็คือจะเป็นชุดสปาผู้หญิงนั่นเองนะครับเป็นไงผิดหวังกันหรือเปล่านะครับชุดสปาสวยไหมผมว่ามันก็น่ารักดีนะครับเป็นชุดสปาแหวกแนวสักหน่อยนะครับ <laughs> โอเคคุณผู้ชมครับก็คลิปนี้ก็อย่างที่บอกเลยนะครับก็คือจะมาสุ่มเป็นชุดออร์แกนิกด้วยนะครับเอ๊ะไม่ใช่ชุดออร์แกนิกเดียก็คือจะเป็นชุดรวมแรปเปอร์เลยนะครับ1กล่องเนี่ยจะมีด้วยกัน4ชุดกันเลยทีเดียวนะครับก็คือจะเป็นกล่องสุ่มแรปเปอร์รวมแรปเปอร์4คนนั่นเองนะครับซึ่งเซิร์ฟไทยเนี่ยก็ หายเงียบไปแล้วใช่ไหมล่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันประมาณ2เดือนที่แล้วก็มาแล้วแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมก็คลิปนี้เราจะมาลองสุ่มในเซิร์ฟนอกนะครับก็คือจะเป็นชุดแรปเปอร์เนี่ยของเขากลับมาแล้วนะครับผมมีด้วยกัน20กล่องนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดกันพร้อมเลยดีกว่านะครับสำหรับชุดแรปเปอร์4คนนั้นนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยด้วยกันนะครับไปกันเลยเอาเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ย้ายมาที่เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วเลยครับนี่เลยนะครับก็คือจะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับ 4 Bundle One Box นั่นเองเนี่ยคุณผู้ชมครับอ่านว่า bundle หรือเปล่านะครับแต่ว่าก็คือกล่องละ35 diamond เนี่ยเรามีสิทธิ์ได้ชุดแรปเปอร์ถึง4ชุดถาวรกันเลยทีเดียวนะครับกิจกรรมก็มาชั่วคราวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมนี่ซึ่งผมซื้อมาแล้วนะครับจำนวน20กล่องนั่นเองนะครับนี่ก็คือที่หลายๆคนชอบเนี่ยก็คือน่าจะเป็นชุดออร์แกนิกใช่ไหมล่ะผมชอบที่หมวกมันนะครับหมวกก็น่ารักดีแล้วก็เสื้อเนี่ยก็เท่มากๆเลยนะครับตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าจะเป็นชุดถาวรนั่นเองนะครับไม่มีแบบแยกชุดไม่มีเช่านะครับคือถ้าได้ปุ๊บก็คือได้ไปเลยทั้งชุดทั้งเซตเลยนะครับแล้วก็ผมชอบกางเกงของตัวนี้น่าจะเป็นใครอ่ะคุณผู้ชมผมจำไม่ได้เลซี่ล็อกซี่นะครับกางเกงเลซี่ล็อกซี่ตัวนี้น่ารักมากเท่มากแล้วก็ชุดมายาลาบก็เท่นะครับโยบอยทีเจก็น่ารักอีกแบบนะครับคุณผู้ชมทีนี้มันเอาโทเค็นไปแลกอะไรได้บ้างอันนี้ผมยังไม่เช็คเลยนะครับมันแลกได้หรือเปล่านะครับโทเค็นไดโนเสาร์เมื่อกี้ อะไรนี้รับ backpack ไปด้วยนะครับโอเคเป็นกระเป๋าน้อง สัตว์ประหลาดนะครับคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ยอยู่ไหนอะคุณผู้ชมมันน่าจะแลกไม่ได้หรือยังไงอะคุณผู้ชม เฮ้ยมันแลกไม่ได้หรอแล้วเขาเอามาเป็นโทเค็นให้เป็นขยะทำไมคุณผู้ชม <laughs> มันจะลก ID ทำไมล่ะมาไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับก็เราผมคิดว่า20กล่องเนี่ยผมจงได้ชุดสักชุดสักเซตแหละคุณผู้ชมครับผมเล็งไว้ก็คือจะเป็นออร์แกนิกนั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันลุ้นเลยดีกว่านะครับสำหรับ20กล่องของผมเนี่ยจะได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก็ลุ้นขาดใจเลยนะครับมาเรามาเปิดเกลือออกก่อนกันนะครับผม แน่นอนเลยนะครับเปิดเกลือก็ต้องได้เกลือนะครับเป็นไข่ไดโนนะครับไม่รู้เอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยมันแลกได้ไหมเนี่ยหรือว่ามันแลกได้ในหน้าร้านค้าเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะคุณผู้ชมครับ กล่องใช่ไหมล่ะแลกได้นี่มันใช้75โทเค็นนะคุณผู้ชมมันแลกได้ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเรามีความหวังแล้วทีนี้ทำไม่ได้ก็คือแลกได้แน่นอนเลยนะครับมาเปิดต่อกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับ19กล่องนะครับผมจะเปิดไปทีละ5กล่องเลยแล้วกันนะครับหรือ10ไปเลยดีอ่ะ10ไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ลีลานะครับไปปุ๊บ5กล่องแรกยังไม่ขึ้นสุดยอดไปเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> ยังได้โทเค็นมาอยู่นะครับปุ๊บมี26แล้วตอนนี้ปุ๊บเรียบร้อยโอ้โหอย่างเกลือเลยนะครับได้26นะครับคุณผู้ชม โอ้โห สำหรับ11กล่องเมื่อกี้ก็คือเกลือทั้งนั้นนะครับทีนี้เหลืออีก9กล่องนะครับเราเปิดทีละ5ไปก่อนนะครับปั๊บโอ้โห ขอแบบทีเดียวได้ป่ะแบบได้ชุดอ่ะปั๊บ ปั๊บโอ้โหตอนนี้ผมได้39โทเค็นแล้วนะโอ้โห ไม่ได้เลยคุณผู้ชมครับแบบอยากได้ชุดอ่ะ ผมต้องซื้อเพิ่มแล้วแหละคุณผู้ชมเพราะว่ามันออกยากอ่ะทีแรกผมคิดว่า20กล่องจะพอนะแต่มันไม่พอแล้วแหละคุณผู้ชมผมคิดว่านะ อ่ะ โอเค diamond ไม่พอแล้ว10กล่องไปก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมโอเคโอเคโอเค10กล่องนะครับคุณผู้ชมครับ10กล่อง10กล่อง10กล่องมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับขอชุดออร์แกนิกออร์แกนิก ชุดไหนก็ได้ปุ๊บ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 ไม่เอาโทเค็นไม่เอาโทเค็นไม่เอาโทเค็นเขียนอะไรแย่อย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราเปิดไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ max ไปเลยนะครับปั๊บปั๊บเปิด max ดีกว่านะครับปั๊บ ขอยินดีด้วยได้ไหมขอยินดีด้วยปุ๊บโอ้โห เฮ้ยไม่ออกเลยอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้มันแลกได้อย่างตอนนี้เนี่ยน่าจะแลกได้แล้วนะครับปึ๊บ เฮ้ยมี68แล้วคุณผู้ชมเรายังไม่สามารถแลกชุดออร์แกนิกได้นะเพราะว่าออร์แกนิกใช้75นะ เฮ้ยตอนนี้ก็ใช้75เหมือนกันนะโอ้โหยังขาดอีกเยอะเลยยังต้องซื้อเพิ่มแล้วแหละ แต่ว่าเพชรมันน่าจะเติมเพิ่มแล้วแหละมา ซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ5กล่องไปก่อนนะกันผมคิดว่าน่าจะครบแล้วแหละอ่ะปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยนี่ ได้ไป13แล้วครบแล้วนะครับผมน่าจะแลกเป็นชุดไหนดีอะคุณผู้ชมชุดนี้กางเกงเขาเท่นะครับออร์แกนิกเสื้อก็สวย หมวกก็น่ารักนะครับผมว่าเอาออร์แกนิกไปเลยแล้วกันนะครับแลกไปได้แล้วนะครับ75โทเค็นโอเคไป แลกไปเลยนะครับปุ๊บออร์แกนิกนะครับเป็นแพ็ค ROMG Red Hip นั่นเองนะครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับนี่สุดยอดไปเลยนะครับนี่เราก็ได้มาแล้วนะครับเป็นแพ็คออร์แกนิกนั่นเองนะครับคุณผู้ชม OG ออร์แกนิก เท่มากคุณผู้ชมครับ ก็เซิร์ฟไทยก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะกลับมาหรือเปล่าแต่ว่าหลายๆคนก็คงจะมีอยู่แล้วนะครับสำหรับชุดออร์แกนิกก็คือเพิ่งกลับมา2เดือนที่แล้วเองนะครับแต่ว่าผมก็อยากสุ่มเป็นแบบชุดรวมเหมือนกันนะครับนี่ก็อ่านว่าประมาณนี้เลยนะครับนี่เป็นชุดออร์แกนิกนะครับแต่ว่าไม่เข้ากับตัวละครนี้เลยคุณผู้ชมมีตัวละครวุฟฟราไหมไอดีเนี่ยไม่น่าจะมีนะ ไอดีนี้ผมไม่มีชุดวุฟฟรานะครับโอเคหมวกน่ารักมากคุณผู้ชมดูดิ เฮ้ยเอาเป็นว่าใครมีชุดออร์แกนิกกันแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์อวดกันได้เลยใต้คอมเมนต์เลยนะครับส่วนคุณผู้ชมอยากได้ชุดไหนอยากให้มันกลับมาเมื่อไหร่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับอยากรู้เหมือนกันว่าคุณผู้ชมอยากให้ชุด4แรปเปอร์ตัวนี้เนี่ยกลับมาหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมมีอยู่แล้วนะเซิร์ฟไทยนะครับแต่ว่าครั้งนี้ก็เห็นแบบกิจกรรมมันน่าสนใจคือมันมา4ชุดเลยเว้ยก็เลยแบบมาเก็บมาเปิดกล่องกันเล่นๆดีกว่านะครับสรุปแล้วผมหมดไปประมาณกี่เพชรนะคุณผู้ชม1,000เพชรแหละคุณผู้ชมประมาณ 1,000 เพชรว่าผมเติมมา 1,000 เพชรก็หมดไปเลยนะครับ หมดไปเลยนะครับ 1,000 เพชรประมาณ 900 นั่นแหละคุณผู้ชมครับก็ได้ชุดออร์แกนิกมาถือว่าคุ้มแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพรุ่งนี้ก็มีการอัปเดต patch ใหม่กันแล้วก็หาเวลาไปทำอะไรกันดีคุณผู้ชมก็พรุ่งนี้ก็แบบเงาเงาเงียบเหงาหน่อยนะเพราะว่า Free Fire เขาจะปิดอัปเดตนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่เวลา 11 โมงเป็นต้นไปนะครับอันนี้ถ้าแบบผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมไปเห็นเซิร์ฟนอกเขาประกาศมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะปิดปรับปรุงพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับต้องติดตามต่อไปส่วนโกโรยัลเนี่ยจะเป็นชุดนั้นหรือเปล่านะนี่ก็ต้องดูต่อไปนะผมก็แบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับเพราะเซิร์ฟไทยเนี่ยไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านกันอยู่แล้วนะ โอเคคุณผู้ชมครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยมีท่าปักธงด้วยเหรอปึ้งนี่บ๊ายบายครับ
It's wrong.